อีเข้าหั่นจื้อวอเตอร์จ้ายเขี่ยจื้อห้อยถงย่างเหอช่างเปียนหั่นจื้ออินเวซ้อฝานถี่จื้อตัวอักษรตัวนี้จะต่างจากตัวอักษรข้างบนก็คือตัวที่ผมเขียนอยู่นี้ จะเป็นตัวย่อเออจะเป็นตัวเต็มนะครับ เจ้าเกิดหั่นจื้อตู่จ้อี้ีซื่อเฉินหลงตอหมิงจือซื่อจงกวัวหยวนหยวนตัวอักษรตัวนี้เมื่ออ่านรวมกันแล้วจะเป็น ชื่อเล่นของเฉินหลงนักสแสดงชาวจีนหัวอีจิ้งเสียหั่นจือหวานละการเชียววเช่ยนินเตอร์กว้นขั้นใจเจียน